มีอยู่วันหนึ่ง ผมนั้นนะ เข้าไปในเมือง แต่ผมนั้นเข้าไปในเมืองที่อยู่ต่างจังหวัด เพราะผมไปทำงานอยู่ตรงนั้นนะ ปรากฏว่า ผมนั้นน่ะ ไปที่ห้างไปซื้อของ ห้างนั้นก็ มันเป็นห้างที่หมายเลข7เนาะ แต่เขาอยู่ต่างจังหวัดอ่ะเพิ่งเปิดใหม่เลย ฝนตก แล้วก็ประตูห้างเขาเปิดตลอดอยู่แล้วเนาะ ผมก็ตามหลังไป ตามหลังคุณป้าไปเนาะมีคุณป้าอายุมากแล้วล่ะ แล้วมีเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่ง เขาก็เนื่องจากเท้าเขาเลอะมัน เขามี ติดขี้โคลนมาแล้วมันเลอะ เขาก็ ใช้เท้านั่นน่ะ เช็ดที่พื้นอย่างเงี้ยเพื่อน ติดขี้โคลนแล้วก็ใช้เท้าเช็ดอย่างนี้ประตูมันก็เปิด ประตูนี้มันเปิด คือมันเป็นเซ็นเซอร์ประตูเปิดเข้าร้านอ่ะเข้าห้างอ่ะ ปรากฏว่าคนแรกเดินไปแล้วหนุ่มคนแรก หนุ่มคนที่สองก็เช็ดต่อเพื่อน เช็ดต่อ เขากระทืบกระทืบอย่างเงี้ย เพื่อเช็ดเท้า ยายนั้นน่ะที่ตามหลัง เข้าใจว่า เมื่อทำกระทืบเท้าอย่างเงี้ย ประตูนี้มันจะเปิด เขาไม่ทราบไงว่ามันมีระบบเซ็นเซอร์ เปิดประตู ผมก็เห็นแล้วผมก็ไม่ได้ขำอะไร ผมก็ทำเหมือนเขาเหมือนกัน แล้วผมก็เข้าไปในห้างเนาะ ปรากฏว่ามีป้าอยู่ข้างหลังผมแกก็ทำอีกนะ นั่นหมายถึงว่า ความไม่รู้ การไม่ศึกษาที่ถ่องแท้ อาจจะเป็นไปได้เราตามเขาไป เราไม่รู้แต่ผมเองผมรู้ความหมายอยู่แล้วว่ามันมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ นี่บอกให้ทราบว่าบางอย่างเราศึกษาให้ถ่องแท้ให้รู้ว่า อะไรเป็นอะไร เหมือนกับเราทำแพลตฟอร์มตรงเนี้ยโปรไฟล์แต่ละคนแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน เราจะไปเพื่อนทำแบบนั้นแบบนี้ทำได้ทำไม่ได้ เราต้องรู้กฎชุมชนด้วยเราต้องกติกาของเราด้วย ตัวเราเองด้วยว่ามันเป็นยังไง มันเป็นเรื่องจริง เรื่องเล่าของผมเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่ผมเห็นมาเพราะว่าห้างมันเพิ่งเปิดใหม่อ่ะ เขาก็ไม่รู้ใช่ไหมฝนตกเนี่ยขี้โคลนติดเขาเข้าใจว่ามากระทืบเท้าตรงเนี้ย ประตูมันต้องเปิดก่อนเข้าห้างทุกคนเป็นอย่างนั้นนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทำตาม ทุกอย่างถ้าเราไม่เข้าใจ เราต้องเรียนรู้กฎชุมชนเรียนรู้กติกาเรียนรู้ต่างๆให้เข้าใจแล้วเราลงมือทำแม้บางครั้งมันสิ่งตอบแทนจะได้น้อยเราก็ค่อยทำค่อยเรียนไปคลิปนี้พอแล้วแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ